สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปอง จะเกิดอะไรขึ้นในช่วงวันที่ 16 ถึง 30 พฤศจิกายน ซึ่งจะเป็นการเปิดเผยสถานการณ์บางส่วนจากพลังงานในอดีตปัจจุบันอนาคตและพลังงานจากจักรวาลที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณปรึกษาส่วนตัวสแกน QR Code นะครับแล้วก็ พิมพ์โชคดีเทวรักษ์ตั้งสมาธินะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมถ้าพร้อมแล้วนะฮะสำหรับในช่วงนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับผมไปดูพร้อมๆกันครับ ชาวราศีพิจิกดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวพุธดาวศุกร์สถิตราศีพิจิกนะครับ ชาวราศีพิจิกตั้งสมาธินะฮะพิมพ์โชคดีเทวารักษ์นะครับผม มีคนพิมพ์โชคดีเทพารักษ์นะ ซึ่งเทพารักษ์เนี่ยเป็นย่านหนึ่งที่มี โรงงานอยู่เยอะ <laughs> เทวารักษ์นะ ไม่เข้าใจ ผมพูดไม่ชัดใช่ไหม อ่ะตั้งสมาธินะฮะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมโอเค แต่ ผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะจะพิมพ์ว่าอะไรก็แล้วแต่แต่ขอให้มีสมาธิเพราะสมาธิจะจูนขึ้นของตัวคุณเองให้เปิดมิติของจักรวาลนะครับ ในเรื่องของความสัมพันธ์ได้ Two of Wands ช่วงเวลานี้เป็นช่วงของการ searching การค้นหานะฮะการค้นหา สิ่งเก่าไปใหม่มานะฮะในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ย Two of Wands ในที่นี้หมายถึงการค้นหาหมายถึงการ เคลื่อนที่หมายถึงการโยกย้ายนะครับในเรื่องของความสัมพันธ์ ย้ายจากสิ่งหนึ่งไปเป็นสิ่งหนึ่งอยู่คนเดียวก็ได้นะอยู่ที่คนเดียว อยู่ความสัมพันธ์คนหนึ่งเนี่ยแต่ว่ารู้สึกว่าใจมันเปลี่ยนไป ทิศทางมันเปลี่ยนไป นะเขามีใจมากขึ้นสมมติว่าเขาเคยเย็นชาเป็นน้ำแข็งโอ้โห ถามคำ อะไรถาม10คำดีกว่าอย่าถามคำ ถาม10คำตอบ1คำ <laughs> เป็นลักษณะนั้นคือไม่ค่อยอยากจะคุยไม่มีการกระตือรือร้นช่วงนี้จะพลิกนะฮะเป็นลักษณะที่ คุยดีขึ้นความสัมพันธ์ดีขึ้นใครที่เคยสนิทสนมในช่วงเวลานี้เป็นลักษณะที่เหมือนกับ มันจืดจางแล้วก็อาจจะหายไปนะครับเป็นเขาเรียกว่าอะไรดีเป็นผลสะท้อนอ่ะเป็นผลแบบสะท้อนก็คือ ถ้าเคยเป็นอะไรแบบหนึ่งจะเปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งในช่วงเวลานี้นะฮะ โอเคเก่าไปใหม่มาในเรื่องของความสัมพันธ์ได้อะไรอีกได้ Nine of Swords โอ้เป็นลักษณะที่ผมรู้สึกว่า จะมีเรื่องของความรู้สึกมีเรื่องของอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องของความสัมพันธ์ค่อนข้างเยอะเลยเพราะฉะนั้นเป็นลักษณะที่ มีสิ่งที่เข้ามากระทบต่อความสัมพันธ์มีสิ่งที่เข้ามากระทบต่ออารมณ์ค่อนข้างเยอะด้วยพลังงานนี้นะแล้วก็มีการตัดสินใจแต่เป็นการตัดสินใจที่บางทีอาจจะด่วนสรุปเพราะฉะนั้นในเรื่องของความสัมพันธ์นะฮะ ก็อย่าเพิ่งตัดสินใจด่วนสรุปไม่ว่าความสัมพันธ์นั้นจะเป็นในรูปแบบไหนก็แล้วแต่ใจเย็นๆนะฮะชาวราศีพิจิกนะครับผมเชื่อว่าชาวราศีพิจิกเนี่ยส่วนใหญ่ใจเย็นอยู่แล้วเพียงแต่ว่า คือ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เราอาจจะเข้าใจอะไรใครผิดก็ได้นะฮะคือเราเข้าใจแบบหนึ่ง แต่ว่าจริงๆเขาต้องการสื่อสารอีกแบบหนึ่ง Nine of Swords oh yeah Nine of Swords นะฮะเป็นเรื่องของความวิตกกังวลในความสัมพันธ์นี้ ผมคิดว่าความสัมพันธ์นี้ทำให้ตัวคุณเองรู้สึกหวาดระแวงรู้สึกกลัวรู้สึกว่าไม่ไว้วางใจนะในความสัมพันธ์นี้ เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องของการเปลี่ยนจากเก่าไปใหม่มา transition เนี่ยเป็นเรื่องของอันที่หนึ่งเลยผมคิดว่าตัวคุณเองคาดหวังกับความสัมพันธ์เนี่ย แล้วก็ คือสมมติว่าความสัมพันธ์บางอย่างได้จบไปแต่ว่าคุณเองยังไม่ไว้วางใจและเกมก็ยังไม่จบงานก็ยังไม่จบความรู้สึกก็ยังอยู่แล้วก็มีบางอย่างเข้ามามีความสัมพันธ์ใหม่เข้ามามีคนใหม่เข้ามาอะไรแบบนี้แต่ว่าคุณเองก็ยังไม่ไว้วางใจยังไม่เชื่อสนิทใจเป็นลักษณะที่ จะเรียกได้ว่าเจ็บแล้วจำก็ได้นะฮะสำหรับชาวราศีพิจิก นะครับ ในเรื่องงานผมถือว่ามีโอกาสเข้ามาค่อนข้างดีนะฮะคุณเองมีสิทธิ์ได้เลือกนะครับในพลังงานนี้นะคุณเองมีสิทธิ์ได้เลือกคุณเองมีโอกาสมีทางเลือกเข้ามา เหมาะมากสำหรับใครที่ต้องการ เปลี่ยนโยกย้ายสลับนะฮะหรือว่ามองหาโอกาสใหม่ๆนะไม่ว่าจะงานไม่ว่าจะเรื่องของ ผลประโยชน์ตอบแทนหรืออะไรแบบนี้นะเรื่องงานเนี่ยจะเป็นไปได้อย่างที่ผมเชื่อว่า เจริญรุดหน้าถ้าตัวคุณเองไม่ยึดติดอยู่กับ ยึดติดอยู่กับกฎระเบียบนะ เป็นลักษณะนั้นนะไม่ยึดติดอยู่กับบุคคลว่าโอ้ยนี่ไม่อยากทำให้คนนี้เลย ก็ไม่ชอบหน้ามันอะไรแบบนี้นะฮะคุณได้ The Empress นะฮะคุณได้ The Empress เป็นลักษณะที่ เรื่องงานนี่เป็นลักษณะที่ตัดสินใจแต่ถูกตัดสินใจโดยเจ้านายนะฮะ ใครที่เป็นลูกน้องเนี่ยผมรู้สึกว่าคุณเองจะได้รับมอบหมายงานอะไรบางอย่างที่ตัวคุณเองไม่คาดฝันนะฮะใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจเป็นลักษณะที่ตัวคุณเองจะได้รับมอบอะไรบางอย่างโอกาสอะไรบางอย่างเนี่ยอาจจะมากกว่าความสามารถของคุณนะคือเหมือนกับ สมมติว่าใครทำธุรกิจแล้วกัน ขายอะไรดี ขายขนมครกแล้วนะฮะ <laughs> ขายขนมครกสมมุติว่าเราสามารถทำได้ 1,000 ขนมครกต่อวัน เรียกว่าอะไรฝาใช่ไหม 1,000 ฝาต่อวัน ก็กลายเป็นว่ามีคนสั่งออเดอร์มา 5,000 ฝาต่อวันเป็นลักษณะนั้นคืองานเนี่ยเข้ามามากกว่าที่เขาเรียกว่า มีแคปมีความสามารถในการทำตรงนั้นทำไงดีอ่ะปฏิเสธดีไหมนะฮะ โอเค take the plunge นะฮะลองดูเลยนะฮะคุณได้ the fool เป็นลักษณะที่เอ้าลองทำดูนะฮะอย่างน้อยเราได้1,000แล้วใช่ไหมอีก 4,000 นี้ถือว่าเป็นกำไรเป็นส่วนเกินเป็นประสบการณ์ ดูว่าเราจะจัดการได้ยังไงนะครับใน กำลังคนในพื้นฐานตรงนั้นนะผมรู้สึกว่าลองดูลองดูสู้ให้สุดนะฮะสู้ให้สุดในสถานการณ์นี้นะครับผมในเรื่องของการเงินเป็นยังไง ในเรื่องของการเงินได้Nine of Cups นะฮะ Nine of Cups นี่ในเรื่องของการเงินถือว่าดีนะมีคนคอยช่วยเหลือนะหรือว่ามีโอกาสใหม่ๆ มีเงินไหลเข้ามานะฮะ ถือว่าดีเลยในเรื่องของการเงินตรงนี้นะฮะ Nine of Cups ยังหมายถึง ความช่วยเหลือแบบลับๆ ความช่วยเหลือแบบซ่อนมานะฮะถามถึงโชคเนี่ยผมรู้สึกว่าโชคเนี่ยจะมา เขาเรียกอะไรสะกิดคุณอยู่หน้าประตูเลย คือแบบโชคเข้ามาอยู่ข้างหน้าของคุณเลย เพราะฉะนั้นอย่าลืมคว้าไว้สำหรับชาวราศีพิจิกนะฮะ โอเคสำหรับในส่วนของโหราศาสตร์นะฮะสำหรับเดือนพฤศจิกามีอะไร รอคุณอยู่บ้างนะครับผม อ่ะ เดี๋ยว เช่นเคยนะ เดี๋ยวผมจะเริ่มต้นใน เรื่องของดาวใหญ่ ๆ นะครับ แล้วก็สภาวะการเดินของดาวใหญ่ ๆ ก่อน แล้วก็ผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นนะฮะแล้วก็แนะนำสิ่งที่คุณควรจะ ทำหรือว่าระมัดระวังนะครับผมโอเคไหมสำหรับ โหราศาสตร์เนี่ยคือภาพรวมที่กระทำต่อทุกๆราศีนะครับโอเคไหมอ่ะพร้อมแล้วนะตั้งสมาธินะครับผม ใครยังไม่ได้พิมพ์โชคดีเทวรักษ์พิมพ์โชคดีเทวรักษ์นะฮะสำหรับในส่วนของโหราศาสตร์นะฮะ เราจะได้วงเล็บโหราศาสตร์ก็ได้ จะได้รู้ว่าชอบในส่วนนี้นะฮะถ้าชอบทั้ง 3 ส่วนก็ ตั้งแต่ โชคดีเทวรักษ์แล้วก็วงเล็บทาโร่แล้วก็ โชคดีเทวรักษ์ วงเล็บโหราศาสตร์นะฮะพร้อมกันเลยนะครับอ่ะ <coughs> เรื่องแรกนะครับผมดาวพุธเดินย้อน ดาวพุธเดินย้อนนี่สำหรับใครที่เป็นแฟนเนี่ยรู้อยู่แล้วนะครับผมเป็น FC เป็นคนที่ดูติดตามช่องผมบ่อยๆเนี่ย เป็นประจำนะ ขอบคุณนะที่นี้นะตอนในสถานการณ์นี้หมายถึงเรื่องของสัญญาเรื่องของการพูดคุยจะกลับมาเป็นประเด็นอีกครั้งหนึ่งจะเป็น issue อีกครั้งหนึ่งจะมีการขุดขึ้นมานะครับผมแม้กระทั่งการสมมติถ้ามีการสนทนาก็คือดึงเรื่องเก่ามาพูดคุยกัน บางคนบอกว่าเหมือนกับทะเลาะเรื่องของเดิมๆได้ไหมใช่ครับ ตัว Mercury Retrograde เป็นลักษณะนั้น หรือแม้กระทั่งสิ่งที่อยู่ในใจเพราะว่า retrograde หรือการเดินย้อนเนี่ยมันหมายถึงสิ่งที่เกิดจากภายใน ส่งผลก็คืออะไรที่อยู่ในใจก็จะมีการสื่อสารออกมา นะครับ คราวนี้เนี่ยมันเริ่มตั้งแต่เกือบจะเขาเรียกอะไรดีช่วงเวลาต้นต้นเลยก็คือวันที่9นะจนมาถึงวันที่29เลยก็คือเลสเซว่าทั้งเดือนเลยนะครับผมเดินจากราศีธนูมาเป็นราศีเดินย้อนนะเดินย้อนก็คือเดินถอยหลังไปเป็นราศีพิจิกเพราะฉะนั้นธนูไปพิจิกก็คือไฟไปน้ำก็คือเรื่องที่เคยเขาเรียกอะไร เหมือนยูเทิร์นหันหลังกลับ180องศาเพราะฉะนั้นระวังนะที่เคยคุยกันไว้เอาเอ๊ะไม่เหมือนกับอะไรนะเพลงที่เขาร้องไม่เหมือนกับที่คุยกันไว้นะครับเป็นลักษณะนั้นนะคือเหมือนกับอ้าว เอ๊ะเคยเขาเรียกอะไรเคยตกลงนะฮะเคยทำสัญญาไว้เนี่ยจะเกิดการทบทวนสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นหรือว่าแม้กระทั่งมีการเปลี่ยนเงื่อนไขนะฮะในสถานการณ์นั้นเพราะฉะนั้นควรจะระมัดระวังนะฮะใครที่ <coughs> ควรจะหลีกเลี่ยงแล้วกันนะใครที่จะเซ็นสัญญาอะไรพวกนี้เนี่ยก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังให้มากขึ้นอ่านให้รัดกุมนะฮะแล้วก็ ทบทวนนะรีวิวไอตัวสัญญาเรื่องของการเจรจาให้ดีเงื่อนไขอะไรแบบนี้ผมรู้สึกว่ามันจะไม่ตรงปก <laughs> นะฮะในสถานการณ์นี้อันที่2นะครับผมดาวใหญ่นะฮะดาวใหญ่เลยครับดาวพฤหัสนะฮะจูปิเตอร์นะครับผมเดินย้อนเหมือนกันนะท้ายปีนี้ดาวชอบเดินย้อนไปช่วงไหนช่วงใกล้ๆกันนะวันที่11พฤศจิกาไปนะฮะ จริงๆจะยาวเลยแต่ว่าเดี๋ยวเอาในส่วนของเดือนนี้คือ แล้วถ้าเกิดเราอยู่ในราศีกรกฎนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย สถานการณ์ใครมีดาวอะไรที่อยู่ในราศีในราศีกรกฎบ้างนะฮะก็จะได้รับผลนะฮะมากน้อยเนี่ยลดหลั่นกันไปใครที่มีดาวเยอะอยู่ในราศีกรกฎก็จะหมอคะแล้วหนูจะรู้ได้ไงว่ามีดาวอะไรอยู่ในราศีอะไรตอนแรกนึกว่าหนูมีราศีเดียวไม่ใช่นะครับก็คือเวลาเราตั้งฉาดเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราจะรู้ว่าตัวคุณเนี่ยมีดาวอยู่ใน ราศีอะไรบ้างนะฮะอยู่ในตำแหน่งไหนบ้างนะครับแล้วสิ่งเหล่านั้นอาจจะเป็นการกำหนดอย่างเช่นบางคนเนี่ยส่วนใหญ่จะเหมือนกับโชคดีบ่อยๆนะแสดงว่าอาจจะมีดาวพฤหัสนะครับผมซึ่งเป็นดาวที่ดีอาจจะอยู่ในตำแหน่งที่เหมือนเป็น ตำแหน่งที่ดีเช่นราชาโชคหรืออะไรแบบนี้แล้วอยู่ในเรือนการเงินนะฮะก็จะทำให้ตัวคุณเองมีเงินมีทองหรือว่ามีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภอยู่เรื่อยๆนะครับผม ซึ่งมันไม่สามารถระบุได้บอกว่าโอเค ราศีนี้เนี่ยจะโชคดีนะคือราศีนี้โชคดีเนี่ยคือเป็นพื้นฐานแล้วดวงของแต่ละคนเนี่ยก็จะไปเขาเรียกอะไรไปขยายผลไปตอบรับนะสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนะครับผมแต่ว่า ในช่วงเวลานี้เนี่ย ดาวพฤหัสเดินย้อนในราศี กรกฎหมายถึงอะไรบ้างมันเป็นสถานการณ์ที่ โดยเฉพาะเรื่องของความสัมพันธ์ก็จะเป็นลักษณะที่ความรู้สึกมันชะงักงันเป็นลักษณะนั้นคือเหมือนกับ เกิดสูญญากาศ หรือมีสภาวะสูญญากาศ ไม่ไปข้างหน้าไม่ไปข้างหลังนะฮะไม่ไปข้างหน้าไม่ไปข้างหลังเหมือนถูกเขาเรียก freeze เหรอหรือว่า ถูกหยุด นะ เหมือนถูกหยุดถูกกด pause ไว้นะในสถานการณ์นี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์นะเรื่องของอารมณ์เรื่องของการแสดงความคิดเพราะฉะนั้นมันเป็นลักษณะที่เหมือนกับ ดาวแรกอะไรดาวพุธใช่ไหมป้างเกิดขึ้นเอาย้อนไม่เหมือนกับที่ตกลงกันไว้ไม่เหมือนกับที่คุยกันไว้เสร็จแล้วก็เลยเกิดความห่างหรือเกิดสภาวะที่หยุดนิ่งหยุดชะงักถ้าเกิดในเรื่องงานก็เป็นเรื่องของ มีปัญหาที่แบบ สัญญาฉีกสัญญาทิ้งทำสัญญาใหม่ทบทวนสัญญาแล้วก็ มันไม่คืบหน้าในการที่จะแก้ไขปัญหานั้นเพราะฉะนั้นนี่เห็นไหมพุธเดินย้อนนะแล้วก็พฤหัสเดินย้อนนะครับผมอีกดาวหนึ่งที่ไม่แพ้กันอันนี้ก็ใหญ่และมีอิทธิพลไม่แพ้กันเลยก็คือดาวเสาร์นะครับผม Saturn ไม่ได้ย้อนครับ <laughs> Saturn เดินหน้าฮะในสถานการณ์นี้แต่ว่ามาช้าไปนิดนึงนะมาวันที่27พฤศจิกาแต่อยู่นานนะฮะแต่ว่าในช่วงปลายเดือนจะเป็นยังไงสำหรับ เวลามีดาวเสาร์เข้ามาเวลาดาวเสาร์เข้ามาเนี่ยเป็นลักษณะที่ผมรู้สึกว่าคือเดิมอ่ะตัวดาวเสาร์เนี่ยเดินย้อนนะฮะมันก็จะเหมือนกับทำให้เกิดความ วุ่นวายมีปัญหาอุปสรรคเพราะดาวเสาร์หมายถึงปัญหาอุปสรรคหมายถึงข้อจำกัดนะแต่ว่า มันเปลี่ยนจากที่เคยเดินย้อนก่อนหน้านี้มาเป็นเดินหน้าแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นไอ้ที่เคย ติดขัดที่เคยมีปัญหาเนี่ยก็จะสามารถทะลุได้เพราะฉะนั้น ใน ช่วงแรกของเดือนเนี่ยจะรู้สึก เหนอะเหนอะหนืดหนืดทะเลาะแล้วก็เกิดสุญญากาศขึ้นนะฮะแล้วจะไปแก้ได้ในช่วงปลายเดือนจะค่อยๆเขาเรียกอะไร คลี่คลายในช่วงปลายเดือนนะฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องหาจังหวะให้ดีใครที่จะต้องเซ็นสัญญาหรือทบทวนสัญญาหรือตกลงอะไรเนี่ยให้ เขาเรียกอะไรดี ให้เลื่อนไปอยู่ในช่วงของหลังวันที่27พฤศจิกาเป็นต้นไปจะโอเคนะครับ ถ้าสมมติว่าตีกรอบว่าต้องอยู่ในเดือนพฤศจิกาก็เอาเป็นวันที่27เป็นต้นไปนะฮะก็27อะไร28 29 30 31ใช่ไหมพฤศจิกายนนะเดี๋ยวนะ30โอเค ต่อไปนะครับผมดาวที่มีผลที่ส่งผลกับทุกๆคนนะ ในเดือนพฤศจิกามีอะไรบ้างอันที่หนึ่งเลย movement นะฮะเราดูว่าดาวย้ายดาวเคลื่อนมีอะไรบ้างมีดาว <coughs> อังคารนะครับผมดาวอังคาร เข้าราศีธนูดาวอังคารเข้าราศีธนู ดาวอังคารเข้าราศีธนูในวันที่4นะฮะวันที่4พฤศจิกา เวลาดาวอังคารเข้าราศีธนูนี่มันเป็นอะไรดีเขาเรียกปลาไหลใส่สเก็ตได้ไหม <laughs> เป็นแบบนั้นคือลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดจะเป็นสถานการณ์ใดๆก็แล้วแต่ที่ ว่าเร็วแล้วก็ยังเหมือนกับติด turbocharge ติด supercharge เข้าไปทำให้สถานการณ์มันแบบพุ่งเร็วไปเร็วมากๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณไม่ว่าจะเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณหรือว่าแม้กระทั่ง <laughs> เรื่องงานนะฮะสำหรับใครที่อยู่ในสภาวะที่ดีเนี่ย ดาวอังคารนะจะผลักดันให้ตัวคุณเองเจริญเติบโตก้าวกระโดดนะครับผมในลักษณะเดียวกันถ้าเกิดใครมีปัญหาเนี่ยเรื่องมันจะเขาเรียกว่าอะไรออกทะเลไปเลยคือแบบออกอ่าวเหมือนกับน้ำผึ้งเรื่องของเรื่องราวมันจะเป็นน้ำผึ้งหยดเดียวแล้วมันกลายเป็นว่าโอ้โห กลายเป็นส่งผล ใหญ่โตมโหฬารนะครับผมเพราะฉะนั้นนะในช่วง ต้นเดือนวันที่4เนี่ยระมัดระวังนิดนึงต่อไปวันที่6นะฮะวันที่6เนี่ยดาวศุกร์นะครับผม เข้าไปอยู่ในราศีพิจิกดาวศุกร์เข้าอยู่ในราศีพิจิกนี่หมายถึงมีน้อยอะไรนะมีน้อย <laughs> อะไรมีน้อยหมายถึงความรักความสัมพันธ์นะครับผมดาวศุกร์เป็นตัวเขาเรียกอะไร แสดงเป็นตัวสะท้อนนะ reflect represent เรื่องของความสัมพันธ์อยู่แล้วนะครับเข้าไปอยู่ในราศีกรกฎก็เป็นโทษทีราศีพิจิกนะฮะ Scorpio ก็จะกลายเป็นลักษณะที่ความรักซ่อนเร้นนะฮะมีปัญหาไม่พูดคุยกันหรือว่ามีช่วงเวลาที่ต่างคนต่างแยกย้ายกันไปเพราะว่าพิจิกก็เป็นหมายถึงเรื่องของแยกกันห่างกันนะครับหรือว่า เป็นโสดสักพักนะ <laughs> เวลาได้ยินว่าอ๋อ ลองให้อิสระต่อกันบ้างถ้าเกิดมีผู้หญิงพูดอย่างนี้มันหมายความว่าอะไรแต่ตอนแรกเนี่ยคือเคยโดนพูดนะ ก็หมายความว่าอะไรก็หมายความว่าอยากเลิกนั่นเอง <laughs> เราก็ไม่รู้เราก็งงห่างอะไรวะ <laughs> จริงๆก็คือเขาบอกเลิกนั่นเองนะฮะ <laughs> ตอนนั้นยังเป็นเด็กน้อยอยู่ก็ไม่เข้าใจว่าเราลองห่างกันสักพักนี่แปลว่าอะไร <laughs> งง ห่างอะไรวะคือแบบก็อยากคบกันก็อยากเจอกันบ่อยๆใช่ไหมเอ้าแล้วทำไมต้องห่างกันแปลว่าเขาปฏิเสธเรานะ เราก็ คุณเคย14มาก่อนหรือเปล่า <laughs> รู้สึกเหมือน14อีกครั้ง <laughs> อะไรแบบนั้นอายุนะก็คือช่วงนั้นก็ช่วงวัยรุ่นอะไรแบบนั้นไม่ประสีภาษานะโอเค อ่ะ ต่อไปนะครับผม ที่สำคัญไม่แพ้กันและเกิดขึ้นทุกๆเดือนนะฮะเดือนละประมาณ2ครั้งก็คือดาวจันทร์ดาวจันทร์อะไรครับดาวจันทร์อยู่ในราศีพิจิก ดาวจันทร์อยู่ในราศีพิจิกนี่ตะกี้ดาวศุกร์เข้าพิจิกปุ๊บดาวจันทร์เข้าไปอยู่ในราศีพิจิกอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นกลายเป็นว่าเหมือนกับเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่เหมือนถูกบอกเลิกแต่เป็นการปฏิเสธความสัมพันธ์แบบเงียบๆแบบ เงียบๆกวาดเรียบไม่น้อย <laughs> อะไรแบบนี้เงียบๆแล้วก็คือเป็นลักษณะแบบหายหายอึมครึม ไม่อาจเขาอาจจะไม่ได้บอกเลิกคุณแบบโจ่งแจ้งชัดเจนหรืออะไรก็แล้วแต่เขาอาจจะคล่อมอยู่ในความสัมพันธ์หรือเขาอาจจะรู้สึกอ่ะให้มันหายเงียบไปเฉยๆเลยก็ได้เป็นลักษณะนั้นเพราะว่าราศีพิจิกเป็นลักษณะนั้นนะฮะคราวนี้ นิวมูนเป็นลักษณะที่คุณจะได้เริ่มต้นหรือว่ารื้อฟื้นความสัมพันธ์ในช่วงเวลานี้แปลว่าอะไรแปลว่าเหมือนกับความสัมพันธ์มันหายแต่ว่ามันก็จะมีเรื่องราวหรือความสัมพันธ์อื่นสถานการณ์อื่นเข้ามาหาคุณนะครับผมซึ่ง เหล่านั้นเนี่ยจะเป็นเรื่องของ ตัวคุณสิ่งที่คุณเองต้องการมาก่อนหน้านี้ก็ได้เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นลักษณะที่ไม่ละพอละเบื่อ toxic อะไรแบบนี้แล้วก็เริ่มต้นหรือหาโอกาสใหม่ๆกับตัวคุณเลยนะฮะหรือว่าเป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณเองเหมือนกับ ยอมละ <laughs> ยกธงขาวแล้วก็ ฉันไปไม่เขาเรียกอะไรนะดังด้นเหรอ ไม่ดันทุรังแล้วกันนะก็คือแบบฉันยอมแล้วก็ เดินหน้าต่อในสถานการณ์นะครับผมแล้วก็ที่พลาดไม่ได้เลยก็คือดาวอาทิตย์นะดาวสุดท้ายนะครับเข้าอะไรครับราศีธนูครับผมโอเคไหม และ ในวันที่อะไรในวันที่21นะฮะในช่วงของปลายเดือนพฤศจิกายนนะฮะเพราะฉะนั้น ก็เป็นช่วงเวลาที่เราจะ เห็นความจริงบางอย่าง จากการเดินทางจากการค้นหา ปรัชญาอะไรใหม่ๆนะเพราะฉะนั้น เหมือนกับสิ่งต้องการเนี่ยจะต้องมีการควานหาหรือเดินทางไปหามันเหมือนกับลูกธนูที่พุ่งไป พุ่งทะยานไปเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะกระจ่างใสมันเหมือนกับลูกธนูที่ติดไฟแล้วมันสาดแสงให้เห็น สิ่งแวดล้อมของลูกธนูนั้นมันเป็นลักษณะนั้นมันพุ่งไปฟืบแล้วก็เห็นสถานการณ์ไม่ใช่แค่ปัจจุบันนะฮะแต่เห็นสถานการณ์ในอนาคตเป็นเหมือนกับ คุณเคยเข้าอุโมงค์ไหม <laughs> อุโมงค์นะอุโมงค์อะไรดีอะ อุโมงค์รถไฟใต้ดินไหม ที่มันเห็นเป็นยาวๆไม่รู้เห็นเปล่านะแต่เอาเลสเซว่าเป็นอุโมงค์เห็นอุโมงค์แล้วก็เห็นแสงอยู่ปลายอุโมงค์แบบนั้นเป็นลักษณะที่แล้วมีลูกธนูพุ่งไปฟืบก็จะเห็นนะเพราะฉะนั้น ในสัปดาห์สุดท้ายนี่ก็มีอะไรที่เหมือนกับเห็นแจ้งเห็นหนทางตั้งเป้ามีเป้าหมายแล้วก็เริ่มต้นใหม่นะฮะเพราะฉะนั้นก็ จะทำอะไรเนี่ยสำหรับชาวสำหรับเดือนพฤศจิกาก็ เอาประมาณท้ายๆเดือนก็จะโอเค <laughs> นะแล้วก็ต้นเดือนก็เป็นลักษณะที่สะสางปัญหาที่ค้างคาเดิมไว้ไหม <laughs> โอเคไหมอ่ะคราวนี้เรามาดู tension นะฮะหรือความเขาเรียกอะไรความเป็นปริปักษ์กันหรือว่าความเขาเรียกว่าอะไรมุมที่ ตึงเครียดนะตึงเครียดมีอะไรบ้างนะฮะ tension มีดาวอังคารนะครับผมเล็งนะดาวอังคารเล็งอะไรครับยูเรนัสคือเอาแน่เอานอนไม่ได้เลยในสถานการณ์นี้เวลาดาวอังคารเล็งยูเรนัสนี่เป็นอะไรที่แบบ จี้ปุ๊บแล้วก็เกิดเซอร์ไพรส์เกิด แรงสะท้อนเสียงสะท้อนแบบคาดไม่ถึง เป็นอะไรที่ คาดเดาได้ยากนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นลักษณะที่อันที่หนึ่งเลยจะเกิด ใครที่อยู่ใน comfort zone ใครที่แบบ autopilot มานะคือเช้าชามเย็นชาม let's say ว่าเป็นเรื่องของอะไรเดียวเอาความสัมพันธ์แล้วกันว่าโอ้ทุกอย่างก็มีปัญหาก็ไม่พูดแล้วกันขี้เกียจรู้สึกเบื่อของการทะเลาะอะไรแบบเนี้ยก็จะเป็นลักษณะที่ทนไม่ไหวแล้วต้องเขาเรียกอะไรต้องจี้ต้องพูดต้องหรือ มีชนวนหรือมี trigger อะไรบางอย่างให้เกิดการปะทุกันนะฮะโอเค แล้วก็คือเป็นลักษณะที่ท้าทายที่จะออกจากสถานะเดิมหรือ comfort zone เดิมนะครับ แล้วก็มีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงกระทันหันยูเรนัสนี่คือเซอร์ไพรส์แล้วมาร์สก็ hell yeah <laughs> เป็นลักษณะนั้นเลยคือใช่ เซอร์ไพรส์ใช่ไหมประหลาดใจเสร็จแล้วก็อะไร hell yeah แน่นอนแบบนั้นเลยนะครับ โอเคต่อไปพอ hell yeah ไปแล้ว <laughs> ยูเรนัสนะ เราเมามันใช่ไหมพอมีดาวอังคารมาเล็งปุ๊บ ยูเรนัสเดินถอยหลังอีกคราวนี้เซอร์ไพรส์ที่เกิดจากตัวเองเป็นลักษณะที่ตัวเองจะรู้สึกทนสถานะเดิมของคุณไม่ไหวแล้วผมยกตัวอย่างแล้วกัน ถ้าเกิดยูเรนัสอยู่ในเรือนของการงานของใครนะในสถานการณ์นี้ก็จะเป็นลักษณะเอ้ยไม่เอาละไม่อยากทำงานอย่างนี้แล้วรู้สึกอยากทำอย่างอื่นนะฮะจะเสริมก็ได้หรือจะลาออกไปแล้วก็ไปทำสิ่งใหม่ไปเปลี่ยนสิ่งใหม่เลยในหน้าที่การงานนะครับผมนี่อันนี้ยกตัวอย่างนะ เดินถอยหลังนะเสร็จแล้วเดินถอยหลังเนี่ยเดินถอยหลังกลับไปที่ราศีพฤษภเพราะฉะนั้นจะเปลี่ยนอยู่ประมาณ3เรื่องอันที่1พฤษภ ควบคุมในเรื่องของอะไรเรื่องของความสัมพันธ์เพราะว่าเจ้าเรือนเป็นอะไรฮะพฤษภ ดาวศุกร์ใช่ไหมก็จะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์นะอันที่2คือเรื่องของความมั่งคั่งเรื่องเงินเพราะฉะนั้นก็จะมีลักษณะที่ ทนไม่ไหวแล้วอะไรนะทนไม่ไหวแล้วหรือมีเซอร์ไพรส์นะฮะเซอร์ไพรส์มีอะไรนะอาอีอาอึมมาให้เงินก็ได้นะหรือว่า เสียเงินก็ได้ถ้าเกิดคุณอยู่ในตำแหน่งไหนหมอคะไอ้อย่างเงี้ยแล้วหนูจะรู้ได้ไงว่ามันเข้ามาดีหรือเข้ามาร้ายอันเนี้ยมันจะต้องเทียบกับตัวชาร์ตเดิมของคุณนะฮะอันเนี้ยก็สแกน QR code ปรึกษาส่วนตัวมานะ แล้วก็อีกอันนึงที่น่าสนใจเวลาอีกอันนึงคือดาว ราศีพฤษภก็คือเรื่องของการสื่อสารมวลชนเพราะฉะนั้นก็จะเป็นลักษณะที่ มี culture มีวัฒนธรรมอะไรแปลกๆมี norm มีประเพณีอะไรที่มันแหวกแนวออกมาหรือจะเห็นข่าวอันนี้อาจจะเป็นเรื่องของมุมกว้างนะมีคนที่ทำอะไร แปลกแหวกแนวยกตัวอย่างเช่นไทอัมคิงดอมนะ <laughs> หมอคะมันคืออะไร ถ้าคุณรู้จักไทอัมคิงดอมถ้าอย่างนั้นคุณก็เจนเดียวกับผม ก็คือสมัยนั้นเนี่ย ไทอัมคิงดอมนี่ก็คือ นักร้องที่ เขาเรียกอะไรใส่แต่งตัว หวือหวาวูบวาบนะหวาดเสียวในสมัยนั้นนะฮะเมื่อมาเทียบกับนักร้องในสมัยนี้นี่คือกลายเป็นสุภาพเรียบร้อยใส่ชุดปกติเลย <laughs> นะสมัยนั้นสายเดี่ยวอะไรเป็นอะไรที่แหวกแนวเป็นลักษณะนั้นนะเป็นภาพนั้นเกิดขึ้นแต่จะเกิดในยุคนี้นะจะเกิดในเดือนพฤศจิกาเพราะฉะนั้นรอดูว่าเราอาจจะแหกแหวกแนวอ่ะอันนี้ยกตัวอย่าง Triumph Kingdom อาจจะเป็นเรื่องของการเมือง <laughs> เอาไป การเมืองนะฮะหรืออาจจะเป็นเรื่องของการเงินเศรษฐกิจนะฮะอะไรที่เคยปักหัวคิดว่ามันจะดิ่งเหวมาอาจจะเฮ้ยฟึบๆแล้วก็ออกมา เขาจะมีวิธีที่ออกมาแหวกแนวนะครับผมโอเคไหม ต่อไปนะสุดท้ายที่จะเอามาฝากก็คือยูเรนัสนะครับผม เขาเรียกอะไรดีเสริมกันกับเนปจูนหรือว่า Sextiles นะฮะซึ่ง ยูเรนัสเป็นความประหลาดใจเป็นความ เซอร์ไพรส์เนปจูนคือความฝันเพราะฉะนั้น แน่นอนฝันถูกหวย <laughs> ไม่ใช่คืออยู่ใน aspect นั้นก็ได้ถ้าเป็นเรื่องของเงินหรือเรื่องของ ลาภลอยอะไรแบบนั้นแต่ว่า Uranus Sextiles Neptune นี้เป็นอะไรที่เหมือนจู่ๆได้อะไร แวบเข้ามาในหัวมันเหมือนกับ มีสภาวะที่แบบปิ๊งอ๋อเกิดขึ้นหรือว่าเป็นลักษณะที่ถ้าภาษาอังกฤษเขาเรียกยูเรกาแบบ ยูเรกา นะยูคลิดยูเรกาใช่ไหม นักปราชญ์ชาวกรีกใช่ไหม ที่แบบคิดอะไรออกแล้วก็เลยแบบนั้นอะตอนนั่งอยู่ใน bathtub อยู่นั่งอยู่ใน เขาเรียกอะไรอ่างอาบน้ำ นะ <laughs> โอเคนะแล้วก็ ในสถานการณ์นี้ ผมแนะนำว่าอย่างไรบ้างอันที่หนึ่งเลยนะเนื่องจากเรามี เขาเรียกอะไรเรามียูเรนัสเยอะเพราะฉะนั้นต้องทำตัวให้ลู่ลมนะฮะไผ่แข็งหักนะครับผม <laughs> ไผ่อ่อนจะลู่ลมนะก็จะอยู่รอดปลอดภัยนะฮะเขาเรียกอะไรนะยอมหักไม่ยอมงอต้องเปลี่ยนเป็นยอมงอไม่ยอมหัก แบบนั้นนะครับผมยูเรนัสเนี่ยมันจะโยนเซอร์ไพรส์เข้ามาแล้วคนที่ rigid ห่วงใครเนี่ยห่วงพฤษภครับ <laughs> ห่วงพฤษภนะพฤษภจะเป็นธาตุดินแบบ fix เพราะฉะนั้นก็จะไม่ค่อยมีความยืดหยุ่นใช่ไหม ก็ ฝากถึงราศีพฤษภว่าก็ยืดหยุ่นหน่อยนิดนึงอะไรเงี้ยก็ ผมเชื่อว่าคุณทำได้นะครับผมอาจจะสัก 70% 80% ก็ยังดีนะ อันที่สองเราใช้พลังขับเคลื่อนที่มีอยู่ในหลายๆส่วนเช่น New Moon ใช่ไหมที่อยู่ในประมาณ ค่อนทางปลายเดือนแล้วเนี่ยแล้วก็ เราใช้ดาวอาทิตย์นะ ในการเริ่มต้น แสวงหาความสัมพันธ์ใหม่ๆนะที่ดีต่อคุณดีต่อใจดีต่อใครก็แล้วแต่ <laughs> นะฮะเพราะฉะนั้นในสถานการณ์นี้ก็คือเป็นลักษณะที่ถนอมใจแล้วก็ใช้พลังงานตรงนั้นให้เป็นประโยชน์นะครับผมเซอร์ไพรส์เป็นเรื่องปกติในเดือนพฤศจิกายนนะครับผมทั้งเรื่องของความสัมพันธ์นะทั้งเรื่องของการงานแล้วก็ผมรู้สึกว่าบางส่วนไม่น้อยนะมีโชคในเรื่องของการเงินนะครับเพราะว่า ยูเรนัสมานะครับผมแล้วยูเรนัส อยู่ในย้อนเดินย้อนกลับเข้าไปอยู่ในราศีพฤษภก็อาหารการกินเงินทองความหรูหราแล้วก็ความสัมพันธ์นะฮะจะมีพลิกโผแบบบางคนคิดว่าเลิกเลิกเลิกก็อาจจะคบกันได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะหรือบางคนคิดว่าโอ้โหแต่งงานกันพรุ่งนี้อาจจะเลิกกันเลยอะไรแบบนั้นนะครับคือเป็นเรื่องของความเซอร์ไพรส์ตลอดนะฮะ โอเคและนั่นก็คือโหราศาสตร์ที่ผมมาฝากนะฮะอย่าลืมนะฮะถ้าต้องการปรึกษาส่วนตัว สแกน QR code นะครับแล้วก็ ใครที่พลาด section ส่วนของTAROT นะฮะก็ กรอกลับไปดูนะฮะเราพูดให้ FC เรารู้อายุเราเลยกรอกลับไปดูนะฮะ ให้เด็กๆสมัยนี้กรอคืออะไรนะ <laughs> โอเคนะก็เอามาฝากกันเท่านี้นะฮะ ฝากกดไลค์นะถ้าชอบนะกดติดตามนะแล้วก็อย่าลืมนะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าพิมพ์โชคดีเทวรักษ์